ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรอาร์ตบ้านๆวันนี้จะพามาติดตามชมวิวัฒนาการของกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับว่า หลังจากตัดปลีกล้วยออกแล้วจะใช้ระยะเวลากี่วัน ลูกถึงจะแก่และก็สามารถตัดไปรับประทานได้ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ จะตัดปลีก่อนนะครับ ปลีกล้วย ปลีสามารถนำไปรับประทานได้นะครับทำเป็นปุ๋ยพืชสดก็ได้ ครับ ลูกนะครับเราก็ ลูกที่ไม่สมบูรณ์เราก็จะหักออกด้วยนะครับเราจะก็จะเด็ดออกนะครับ ส่วนที่สมบูรณ์เราก็จะเหลือไว้นะครับ เราเอาไว้รับประทานเองเราก็ อาจจะเอาไว้เยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าทำในเชิงธุรกิจเนี่ย เขาก็จะคัดเอาเฉพาะหวีที่สมบูรณ์ ว่าลูกจะได้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะเด็ดพวก ไอ้ดอกที่มันแก่เสียไปนะครับออกให้หมดนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ก็ได้นะครับแต่ว่า มันอาจจะทำให้ ลูกของกล้วย มีการเปื้อนนะครับแล้วก็สีอาจจะไม่สวยนะครับ หลังจากเด็ดออกเสร็จแล้วนะครับเราจะมา ใช้ ถุงนะครับถุงพลาสติกนะครับ ถุงที่หาได้ภายในบ้านนะครับก็เอาง่ายๆก็คือถุงปุ๋ยนะครับ แต่โดย หลักการแล้วเขาจะใช้ถุงที่สีค่อนข้างจะทึบหน่อยนะครับเพราะว่าป้องกัน ไม่ให้กล้วยโดนแดดมากแล้วก็ไม่ทำให้ผิวพรรณของกล้วยเสียหายนะครับ แต่ว่าเราใช้ในลักษณะของ ความประหยัดนะครับแล้วก็สิ่งที่มีอยู่ในบ้านนะครับไม่ต้องฟุ่มเฟือยมากก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็นำมาห่อนะครับ นำมาห่อห่อไว้ ก็มัด ด้านบนให้ดีนะครับมัดแน่น ป้องกันพวกแมลงพวกนกมาเจาะมาตอมด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีพวกค้างคาวมา จับมาตอมมันก็จะเกิดรอยขูดขีดของเล็บนะครับเล็บนกเล็บค้างคาว ครับอืม เดี๋ยวเราจะมา ลง เวลาวันที่เวลาไว้นะครับตอนนี้ก็ วันที่หกพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวเราจะ ลง เวลาไว้ว่าวันที่หกพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ เขียนไว้นะครับ หก กย หกเจ็ดนะครับ หลังจากนี้ พอถึงระยะเวลาที่ กล้วยเริ่มแก่นะครับเดี๋ยวจะมา ถ่ายทำให้ ชมแล้วก็จะแจ้งกันอีกทีนะครับว่าจะใช้ระยะเวลากี่วัน